พวกเราจะเป็นกำลังใจ ให้เธอเดินไป
ทุกๆวิทยาลัยของอาชีวศึกษาในเมืองกำแพงชายทะเลแห่งนี้ หลังเตรียมป้องกันเชื้อโควิด -19 ก่อนเปิดภาคเรียนแล้ว ยังไม่เคยว่างเว้นเสียงแห่งความชื่นชมยินดีของชาวปากน้ำเลย ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจ การเตรียมการก่อนเปิดภาคเรียนอย่างขมักเขม้น ของผู้บริหารครูอาจารย์และบุคลากร ทำให้นักเรียนทุกคนเข้าสู่มาตรการป้องกันเชื้อโควิด -19 อันมั่นคงและแข็งแรงยิ่งนัก วิทยาลัยเทคโนโลยีไต้หวัน BDI ที่ป้องกันอย่างเต็มพิกัด ขณะสอนยังมีบริษัทส่งเด็กมาเรียน มาร่วมทำแผนการสอน พร้อมทั้งจ่ายเงินเดือนค่าที่พัก สวัสดิการให้กับเด็ก เมื่อจบแล้วก็ยังรับเข้าทำงานในบริษัทของตนอีก ดูช่างน่าปลื้มใจเหลือเกิน วิทยาลัยเทคโนโลยีสุวรรณภูมิบริหารธุรกิจ ก็เตรียมการอย่างแข็งขัน ตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นที่ 5 ของอาคารเรียน ที่แม้ในห้องคอมพิวเตอร์ ก็กั้นเป็นช่องๆให้เด็กเรียน ไม่ลดหย่อนแม้แต่น้อย วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ เตรียมอ่างล้างมืออันสวยงามอยู่ทุกอาคาร ทั้งกั้นให้ผู้เรียนฝึกอาชีพและฝึกหัดตัดผมแบบเว้นระยะห่าง เป็นภาพที่จับใจยิ่งนัก วิทยาลัยเทคโนโลยีโกบอลบริหารธุรกิจ เตรียมพร้อมไปทุกมาตรการ กระทั่งการเรียนไม่เพียงเว้นระยะห่าง แต่เมื่อเรียนแล้วที่เด็กพากันฆ่าเชื้ออยู่อย่างชุลมุนที่เราเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อน วิทยาลัยเทคโนโลยีสมุทรปราการชอเทค ตามอาคารสถานที่ ก็จัดตามมาตรการ ป้องกันเชื้อโควิด -19 อย่างเต็มรูปแบบ จนลืมไปว่า เคยมีเชื้อโควิด -19 แพร่ระบาดอยู่ในบ้านเมืองของตน นี่คือ บรรยากาศการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียนที่น่าภาคภูมิใจ ที่วิทยาลัยในเมืองปากน้ำพากันมอบให้นักเรียน ด้วยความรักและห่วงใย เป็นความงดงามที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนัก ขอบคุณโควิด -19 ขอบคุณผู้อำนวยการวิทยาลัยและคณะครู ที่ทำให้เห็นภาพที่น่าจดจำเพียงนี้
เลื่องชื่อลือนาม เมืองปากน้ำงดงามสมดังคำชม ดูนกนางนวลหวนถิ่นบินลอยล่องลม ป้อมพระจุลงามสม พิรมดังเมืองสวรรค์ น้ำเจ้าพระยาเพชรล้ำค่าแห่งสายนาที